สถานี บี ที เอส ชิดลมค่ะ มาดูบรรยากาศนะคะ ว้าว มีเมฆเล็กน้อย โอ้ตึกสวยงามมากเลย เหมือนภาพในฝันเลยอะ เราอยู่ที่ หน้า บี ที เอส ชิดลมนะคะ เดี๋ยวจะไปซื้อตั๋วแล้วค่ะ รอขึ้นรถไฟฟ้า เรากำลังเดินเข้าสถานีชิดลมนะคะ ก็มีเพื่อนร่วมเดินทาง เดินออกจากสถานีชิดลมค่ะ บรรยากาศที่สถานีชิดลมนะคะ เดี๋ยวเราไปซื้อตั๋วกันเลย เราต่อคิวรอซื้อตั๋ว ได้ราคาตั๋ว หกสิบสอง แต่บัตรเข้ามาในสถานีแล้วเดี๋ยวมีเทอร์เทิล ทุกที่เลยอ่ะ ไปค่ะ เราจะไปทางด้านเคหะ แอบถ่ายในซอยแถวนี้หน่อย บ้านใครบ้านมันเนอะ ขึ้นมาถึงบนชานชาลาแล้วค่ะ เย่ เหนื่อยเลย รอ อันนี้คือ บี ที เอส ชิดลมค่ะ ขึ้นมาอีกชั้นหนึ่งถ่ายบรรยากาศให้เพื่อนดูนะคะ สวยจังเลยตึก อันนี้คงเป็นห้องพักในโรงแรม คนอยู่ค่อนข้างเต็มนะคะเนี่ย อยากอยู่มั่งจัง นี่ค่ะ ห้องที่เปิดไฟก็เป็นห้องที่มีคนอยู่เนอะ โอเค ขอให้มีความสุขกับการใช้ชีวิต ถ่ายวิวสวยๆมาให้เพื่อนดูนะคะ มีเมฆลอย เพราะเห็นว่าพายุจะเข้าอีกแล้วใช่ไหมคะ ตึกแถวนี้ก็จะเป็นตึกโรงแรมหมดเลย ระหว่างรอรถนะคะ เราก็ถ่ายบรรยากาศในสถานีให้เพื่อนๆดู ชีวิตคนกรุงเทพนะคะ ขึ้นมารอรถกัน เดี๋ยวรถจะมาจากสถานีสยามค่ะ เข้าชิดลมแล้วก็ไปต่อเพลินจิตไปทางด้านเคหะสมุทรปราการค่ะ เห็นไกลๆนู่นเป็นรถที่มาจาก สีลม ไปสยามค่ะ เมฆลอยค่อนข้างไวมากเลยนะคะ แปลว่าลมข้างบนแรงอยู่ มีรถไฟฟ้ามาแล้วนะคะ จากสถานีสยาม จะเข้าชิดลมแล้วค่ะ มาแล้ว มาลิ่วเลย ไวนะ วิ่งเร็วมาก สาม หนึ่งสาม อ่า มาชมบรรยากาศการขึ้นรถกันค่ะ พี่รปภ.ยืนคุมอยู่ วิถีชีวิตคนกรุงเทพนะคะ ทันไหมทันไหม คนที่เพิ่งขึ้นมานะคะ ก็วิ่งกันขึ้นขบวนรถ ปิดปิดแล้วทันไหม โอ้ย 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 ลุ้นแทบแย่นะ ไปแล้วค่ะ